ขอขอบคุณผู้ที่สมัครสมาชิกเข้ามามากๆเลยนะครับ มันทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลย ขอบคุณมากๆครับ เฮ้ย จริงปะเนี่ย ขอบคุณสำหรับการมาเป็นสายแท้งมากๆครับ รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที สวัสดีครับเราสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมเชอร์ไบเลเซอร์นะครับ คลิปนี้เราจะไปทำอุปกรณ์ทูบันร่าให้มันเทียบเท่ากับ V Blackstar นะครับ โดย ตัวละครที่ผมจะเอามาทดลองหรือเอามาทำเนี่ยครับ เอามาทำให้ดูเนาะ ก็จะเป็น ตัว Scholar นะครับ ทีนี้ตัว Scholar ตัวนี้ที่ ผมนำมาเนี่ย จะเป็นตัว Scholar ที่จบ ซีซั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าการจะทำอันนี้ได้ต้องจบซีซั่นแล้วนะ พอเราจบซีซั่นแล้วเนี่ย มันจะให้ไอเทมมาตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราทำ quest คุยกับผู้ค้าด้วยนี่นั่นจบเนี่ย เราจะได้ตัวนี้มาเป็น หมวกปริญญา นะครับ มันจะเรียกว่าหมวกปริญญา ให้เราใส่หมวกปริญญาไว้แบบนี้ นะ จากนั้นกดพุดดำครับ คุยกับพุดดำ จะมี quest นะครับ ที่อยู่ในquest ตัว A นะ สนับสนุนการเติบโต นะครับ นี่อันนี้นะ สนับสนุนการเติบโต ให้เรารับอันนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็จะไปหาผู้ค้ากันครับ ถ้าบางคนไม่มี วิ่งไปหาผู้ค้าเลยได้ไหม ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้ ก็สามารถวิ่งไปหาผู้ค้าได้ แต่ที่เพื่อนๆต้องมีก็คือหมวกนะ หมวกตัวนี้นะครับ หมวกปริญญา เมื่อเราวิ่งมาแล้ว ชึบ เราก็คุยกับผู้ค้า เพื่อสำเร็จ quest จากนั้นผู้ค้าจะมี quest ให้เราเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่เป็น quest season อาวุธแหลมคมนู่นนี่นั่น อันนี้คือ quest ที่เขาจะเอาอาวุธทูบัลล่าไปแลกกลายเป็นอาวุธบอส ซึ่งทุกคนจะมี quest นี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณเล่นซีซั่นนะครับ มันจะต้องใช้ใบแลกนู่นนี่นั่นว่ากันไป ในส่วนของการก้าวกระโดดครั้งใหม่เนี่ยครับ มันจะเป็นหินมานีที่มีความเกี่ยวข้องกับไอเทม ยาน้ำนะครับ ยาถาวรเนาะ พวกยาถาวรอะไรเงี้ย มันจะเป็นพื้นที่ที่เราไปฟาร์มหายาถาวรอยู่แล้ว แต่ความพิเศษของไอเทมตรงนี้คือมันจะให้หินครอนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่หินครอน หินคาพาสนะครับ ประมาณ เนี่ย โอ้ เขาเขียนว่า600เนาะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเท่าที่จำได้มันจะได้อยู่ประมาณ 3,000 นะครับ มันจะได้อยู่ประมาณ 3,000 ประมาณเนี้ย แล้วก็จะได้เรื่องของชิ้นส่วนโอมูลโอคิลูอาด้วยนะครับ เอาไว้ไปทำ อุปกรณ์นะ ซึ่งในส่วนของอันเนี้ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเวลามี คาพาร์ทเยอะๆเนี่ย มันสามารถ อัปเกรดนะครับ อุปกรณ์ของเพื่อนๆได้ ทำให้อุปกรณ์ของเพื่อนๆเนี่ย มันเขาเรียกว่าขยับขยายแล้วกันมันขยับขยายขึ้นเป็นระดับที่สูงขึ้นถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆมีคู่ทุ่มอย่างนี้ใช่ไหมคู่ทุ่มแล้วได้อันนี้มา 3,000 ใส่ไปในคู่ทุ่มมันก็จะ ทวีขึ้นไปนะครับความเก่งมันก็จะดีขึ้นมันก็จะแม่นขึ้นตีแรงขึ้นอะไรเงี้ยว่ากันไปเนาะ 3,000 อาจจะไม่พอนะมันเยอะกว่านั้นนะครับแต่ว่า 3,000 มันก็ได้ประมาณขั้นหรือ2ขั้นเนี่ยแหละมั้งถ้าจำไม่ผิด ซึ่งเราจะไม่ใช้ quest นี้กันนะครับผมแค่แนะนำเฉยๆว่าถ้าเพื่อนๆมีตัว season เนาะก็มาทำอันนี้นะครับแต่วันนี้ ตัวหลักก็จะเป็นทะลวงขีดจำกัดนะครับสนับสนุนการเติบโตทะลวงขีดจำกัด กลุ่มการค้าอีกาดำนะครับก็จะนำเสนอไอเทมที่จะช่วยในการทะลวงขีดจำกัดของเพื่อนๆนั่นก็คือน้ำบริสุทธิ์ก้าวกระโดดนะครับแล้วก็น้ำบริสุทธิ์ เครื่องก้าวกระโดดเครื่องประดับนะอันนี้อาวุธกับเครื่องประดับนะครับแล้วก็จะให้คำแนะนำบั๊กให้อะไรอย่างงี้มากับเพื่อนๆเนาะ เราก็รับเลยนะครับกดสนทนา น้ำบริสุทธิ์ก้าวกระโดดชึบเรียบร้อยนะครับทีนี้เมื่อเราได้ของแล้วนะครับมันจะมี quest เพิ่มเติมขึ้นมาอีก2 quest เห็นไหมครับ เป็นอาวุธดวงดาวรัตติกาลระดับเบน กับเครื่องประดับคาราจาร์ระดับจัตวานะครับระดับจัตวา IV เนาะ ถ้าเรารับอันนี้นะครับนะ ปึ๊บเขาก็จะเป็น quest ที่ ให้เราเนี่ยเลือก ของนะครับนี่ เป็นกล่องอาวุธปลุกพลังดวงดาวรัตติกาล ถ้าต้องการใช้น้ำบริสุทธิ์ก้าวกระโดดที่ผู้ค้าได้มอบให้เป็นของขวัญจะต้องเสริมประสิทธิภาพอาวุธทูบัลล่าให้ถึงระดับสูงสุดหลังจากเสริมประสิทธิภาพอาวุธแล้วนะครับลองไปหาผู้ค้ากันเถอะนี่เราก็กดรับ quest นี้ไว้ นะครับ แล้ว quest เนี่ยเขาจะให้เราส่งมอบอาวุธให้ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีนะครับตอนนี้เรายังไม่มี หลักการเดียวกันครับกับเครื่องประดับคาราจาร์ก็ใช้แบบเดียวกันก็คือเราต้องทำ อาวุธเนาะ ของคาราจาร์เนี่ยให้มัน เปลี่ยนระดับ นะครับ ไม่ใช่สิต้องบอกว่า ทำอาวุธทูบัลล่านะครับ แล้วทำให้มันเปลี่ยนระดับกลายเป็นทูบัลล่าระดับสูงขึ้นแล้วก็ตีบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็ถึงจะสามารถไปต่อข้างหน้าได้แล้วก็เอามาแลกของอีกทีหนึ่งแต่วันนี้เราจะทำให้ดูเป็นตัวอาวุธนะครับ ของผมเนี่ย มันติด ก็คือยังไม่มีอาวุธ Awake นะครับก็เดี๋ยวจะเอาอาวุธ Awake เนี่ยแหละเป็นตัวทำนะหลังจากเราได้ของมาเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าให้เราเนี่ยเอาไอ้น้ำบริสุทธิ์ก้าวกระโดดเนี่ย นะ มานะครับ ปึ๊บนี่นะใส่แบบนี้นะครับเรียกผู้ดำขึ้นมาเนาะจากนั้นกดอันนี้ใส่เข้าไป คือมันได้ครั้งเดียวนะครับต้องบอกก่อนเนาะหนึ่งตระกูลเนี่ยได้ครั้งเดียวทีเนี้ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ บางทีผู้เล่นใหม่อาจจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่าผมต้องเลือกระหว่างอาวุธหลักกับอาวุธรองอาวุธหลักกับอาวุธอเวก นะครับรวมถึงอาวุธรองเนี่ยเราจะเลือกอะไรดีผม ตัดช้อยอาวุธรองออกไปก่อนเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ผมตัด choice อาวุธรองออกไปก่อนแล้วต้องบอกว่า คุณเลือกตามที่คุณเล่นอาชีพที่คุณเล่น นะครับระหว่างหลักกับ Awake ถ้าเพื่อนๆเล่น ตัวอาชีพนั้นเป็นคลาส สืบทอด ให้เลือกหลัก ถ้าเพื่อนๆเล่นอาชีพนั้นเป็นคลาส Awake ให้เลือก Awake นะครับให้เลือกปลุกพลัง นะคิดแค่นี้นะครับ มันจะง่าย มันจะง่ายในการเลือกเพราะว่ามันจะส่งผลต่อ skill ของเพื่อนๆพอสมควรไม่ได้แบบว่ามากหรอกแต่ก็พอสมควรเนาะเพราะว่าตัวพิเศษของมันจริงๆก็จะเป็นเรื่องของพลังโจมตีทุกเผ่าพลังโจมตี monster อะไรประมาณนั้นซะมากกว่าส่วนอาวุธรองเนี่ยที่ตัดออกไปเพราะว่า มันยังไม่ใช่ ตัวที่จะมาช่วยดึง damage แบบเห็นชัดขนาดนั้นนะครับถามว่ามันจำเป็นไหมจำเป็นแต่ว่าถ้าหลักกับ Awake เพื่อนๆยังไม่มีเลยเนี่ยควรจะเป็นหลักหรือ Awake ก่อนเนาะแล้วเมื่อเรามีแล้วเนี่ยมีหลักเรียบร้อย หรือมี Awake เรียบร้อยต่อมาชิ้นที่2ถ้าสมมุติในอนาคตนะครับเราคุยในอนาคตเนาะว่า plan ต่อไปจะทำเนี่ย ก็จะมีให้เลือกอยู่2ทาง1ก็คือทำให้มันเสร็จก็คือทำหลักหรือ Awake อันที่2นึกออกไหม แล้วก็สุดท้ายก็ค่อยเป็นอาวุธรอง อันนี้ก็จะเป็นสูตรแรกสูตรที่2ปั้นอาวุธรองก่อนเลยนะครับแล้วค่อยมาทำอาวุธหลักหรือ Awake อันที่3ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรดีที่เข้าใจเนาะก็น่าจะวางแผนได้นะครับอันนี้คือเชียร์ในเชิงนี้มากกว่าเนาะ แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนถ้าถามผมก็จะแบบหลัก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 อย่างเดียวจนตอนหลังมันมีคนเริ่ม test มาว่าแบบเอ้ยมันต้องเลือกตามอาชีพที่เล่นเนาะถึงจะโหดกว่า นะครับอ่ะอันนี้ก็แนะนำประมาณนี้ละกันส่วนของผมเนี่ยผมขาดอาวุธ Awake ผมขาดอาวุธ Awake จะไปทำราชันนะครับก็เดี๋ยวเอาอันเนี้ยมานั่งทำ ชึบ โอเค เราก็เอาอาวุธ Awake ใส่เข้าไปแบบนี้จากนั้นก็กด ก้าวกระโดดใส่ลงไป ทำอันนี้ไม่เสีย fail นะครับแต่ว่าเปลี่ยนให้สบายใจอ่ะนี่เราดูนะ fail 8นะครับ กดดำเนินการทันทีไปเลยซึ่งเห็นไหม fail ไม่เสีย ก็จะเปลี่ยนกลายเป็นค้อน VI ทีนี้เวลาเราจะตีบวกต่อเราจะเริ่มใช้หินที่ เขาเรียกว่าหินดำเวทมนต์ควบแน่น นะครับ หินดำเวทมนต์ควบแน่นเนี่ยใช้วัสดุยังไงนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับไอเทมหินดำเวทมนต์ควบแน่นเนี่ยนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องมีเนี่ยก็จะมีหินดำแล้วก็ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมนะครับทีเนี้ย ผมลองเอาผงหินดำมาช่วยแล้วเนี่ยมันไม่เพิ่มนะครับมันไม่สามารถหลอมได้เนาะ มันต้องใช้การหลอมแบบ1ต่อ1แบบนี้ นะครับต้องแค่นี้เท่านั้นนะเนี่ย มันถึงจะสามารถหลอมได้ไอ้ตัวนี้ไม่สามารถนำมาช่วยในการหลอมเพื่อเพิ่มปริมาณได้ นะเดี๋ยวคอยดูนะ อันนี้คือหลอมแบบเนี่ยเห็นปะ ทีนี้ ผมก็เลยจะ test อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราจะใส่ หินตัวนี้นะครับที่ช่วยในเรื่องของการหลอมปริมาณมาก อ่ะ แล้วมาดูกันว่าหลอมปริมาณมาก จะได้หรือเปล่า นี่ไงได้มาแล้วนะครับก็ วิธีหลอมไอ้เจ้า เม็ดแดงอันนี้นะครับหินดำเวทมนต์ควบแน่นเนี่ย ควรที่จะใช้ไอ้ตัวหินดำกับชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมเนาะ ร่วมกับไอ้นี่นะครับหินแปรรูปมาโนดนะครับถึงจะสามารถหลอมในปริมาณมากได้นะ เอาละครับหลังจากเราทราบไปเรียบร้อยเนาะว่า ตัวอาวุธเนี่ยต้องใช้ ไอเทมอะไรนะครับทีนี้เราจะมาดูเรื่องของประดับกันนะว่าไอ้เจ้าประดับเนี่ยหลังจากเรา แปลงสภาพแล้วนะครับประดับเนี่ยเขาจะใช้ ไอเทม อะไรในการตีบวกเนาะมาดูกันนะครับ ชึบชึบกดเข้าไป อันนี้ผมพยายามเปลี่ยนให้มันชินเนาะมันจะได้แบบสบายใจนะครับ โอเคประดับใช้โอ้โหน้ำบริสุทธิ์รุ่งสาง โหดมาก นะครับถ้าประดับใช้น้ำบริสุทธิ์รุ่งสางเนี่ยผมบอกเลยว่าโหดมากเปลืองเงิน มากแน่ๆ นะเปลืองเงินมากแน่ๆเพราะว่าน้ำบริสุทธิ์รุ่งสางแพงมากนะครับช่วงนี้ ในช่วงนี้นี่คือราคาแบบพุ่งปิดปิดปิดปีดเลยอะ่ะ คือแบบแพงสุดๆอย่างน้อยเนี่ย10อันเนี่ย อ่ะเรามาดูกันนะรุ่งสางนะ นะฮะ รุ่งสางเนี่ยโอ้โห70ล้านเนี่ย10อันเนี่ยดูนะ700ล้านนะครับตีเป็นมูลค่าก็แทบจะ 10,000 ล้านอ่ะ เอ้ยแทบจะ 1,000 ล้านพูดผิดนะ บางคนอาจจะถามว่าแล้วเราจะหาน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางโดยการที่เราไม่ ซื้อแบบนี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับแต่ว่ามันจะยุ่งยากนิดนึงก็คือเพื่อนๆต้องไปซื้อไอเทม พลังแห่งรุ่งสางมาก่อนนะครับ พลังแห่งรุ่งสางเนี่ยจะอยู่ที่ผู้จัดการโอมุนเนาะ กดไปคุยกับเขานะครับเขาจะมีพลังแห่งรุ่งสางอันนี้อันละ5ล้านเมื่อเราเข้ามาซื้อไอเทมนะครับชี้ไปที่พลังแห่งรุ่งสางเนี่ยมันจะโชว์อยู่นะมันจะมีสูตรอยู่นะครับที่บอกว่าได้ไอเทมกี่ชิ้น นะโดยเครื่องประดับ1ชิ้นกับพลังแห่งรุ่งสาง1อันจะได้จำนวนของพลังแห่งรุ่งสางเนี่ยครับน้ำบริสุทธิ์รุ่งสางเนี่ยตามจำนวนที่เขาบอกโดยน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางความโกรธน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางแม่นยำน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางความเสียหายต่างๆเนี่ยก็จะโชว์อยู่นะครับว่าจะได้กี่ชิ้นโดยพื้นของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่ IV เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ IV ถึง V เท่านั้นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะหาของมาเองยกตัวอย่างเช่นแหวนผู้พิทักษ์จันเซี่ยวแบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้น้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางเนี่ยอยู่ที่20อันถ้าทำการหลอมระดับ IV นะ แต่ถ้าหลอมระดับเบนเนี่ยจะได้อยู่ที่200อัน ถ้าสมมุติเราตีต่างเอาว่าอ่ะเรารู้แล้วว่าเราจะได้20เนาะ เราก็พิมพ์จันเซียวนะครับเราก็จะเห็นว่าแหวนผู้พิทักษ์จันเซียวเนี่ย โดยราคาของแหวนผู้พิทักษ์จันเซียวจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้าน นะครับจะอยู่ในเรทประมาณ 2,000 ล้านซึ่งถ้าเราใช้ไอเทม ตัวที่เป็นพลังแห่งรุ่งสางมาทำการแปรสภาพเนี่ยเราก็จะได้พลังแห่งรุ่งสาง20ซึ่งถ้าเป็น20เราซื้อรุ่งสางเพียวๆมาจะคุ้มกว่า นะครับ เพราะว่า มันราคา 2,200 ล้านแต่ถ้าเราซื้อรุ่งสางเฉยๆนี่เราซื้อรุ่งสางเฉยๆ มันจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านเท่านั้นเอง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรที่ให้เพื่อนๆได้ ประเมินแล้วกันผมใช้คำนี้ได้ประเมินได้คำนวณก็ลองเช็คดูดีๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเช็คเนี่ยก็มาเช็คกับ NPC Crow ดูเนาะว่าแบบพลังแห่งรุ่งสาง หลอมอะไรได้เท่าไหร่ได้กี่ชิ้นโดยความคุ้มอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณพวกหลัก V นะครับพวก V เนี่ยจะคุ้มที่สุดจะเห็นว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดแต่ว่านะครับคุ้มค่านั้นอ่ะมันก็แพง มันก็แพงมันก็หลายตังค์อะไรเงี้ยถ้าจะ หรือจะตีบวกไปเองก็กระไรอยู่นึกออกไหมบางทีก็ซื้อในตลาดเอาง่ายกว่านะครับอันนี้คือวิธีแรก วิธีที่2เพื่อนๆก็ต้องไปฟาร์มที่ประเทศรุ่งอรุณ นะฮะเพื่อนๆก็ต้องมาฟาร์มที่ประเทศรุ่งอรุณก็จะมีฐานฮงลิม มีป่าโดเกบีนะครับที่เวลาฟาร์มแล้วเนี่ยมันจะได้พวกอัญมณีประมาณอย่างเงี้ยมาเนาะ ได้อัญมณีพวกนี้มาที่มันไม่ใช่อัญมณี เขาเรียกว่าตรงสายนะครับไม่ใช่รุ่งสางอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นพวกนี้มันก็จะได้ตรงสายหน่อย เมื่อได้พวกนี้แล้วนะครับเพื่อนๆทำการหลอมอัญมณี พอเราหลอมอัญมณีเราจะได้ไอเทม ตัวนี้มา เราจะได้ไอเทมตัวนี้มาเมื่อเราได้ไอเทมมันจะเป็นรุ่งสางที่เป็นจำแนกย่อยนะครับมันจะได้เป็นพวกนี้ รุ่งสางแบบนี้ นะครับสีอื่นๆสีม่วงสีเหลืองอะไรพวกนี้เวลาเราได้พวกนี้มาเนี่ยเราก็เอาพวกนี้ไปแลก นะครับจะได้เป็นน้ำบริสุทธิ์แห่งรุ่งสางสีขาว สามารถนะครับเราสามารถนำไปแลกได้ โดยการแลกเนี่ยเขาจะมี NPC ให้เราทำการแลกเปลี่ยนอยู่ เมื่อเราเข้ามาคู่มือการผลิตนะครับเขาจะอธิบายอยู่เนาะว่า NPC แลกเปลี่ยนก็คือนักเล่นแร่แปรธาตุพเนจรดาลีไซนะครับตามแต่ละหมู่บ้านโดยเราสามารถใช้ไอเทมตัวนี้แลกเปลี่ยนเป็นหลัก1ต่อ1นะครับ1ต่อ1นะใช้คำว่า1ต่อ1กับน้ำบริสุทธิ์รุ่งสางสีขาว แต่เราไม่สามารถเอาน้ำบริสุทธิ์รุ่งสางสีขาวมาแลกเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับ คือมีแต่สี เหมือนมีผู้เป็นสีสันอะไปทำเป็นสีขาวอะทำได้แต่ถ้าจะให้สีสันมาเป็นสีอะทำไม่ได้ประมาณนี้น่าจะเข้าใจกันเนาะ นั่นแหละ อันเนี้ยก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งของความยากในการทำสร้อย นะครับของคาราจาร์ดนะว่าแบบมันจะทำถึงได้ไหมมันจะเป็นไปได้หรือเปล่า ผมไม่มีตารางนะครับว่ามันใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการที่จะทำให้สร้อย ทูบัลล่ากลายเป็นทูบัลล่า V เนาะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนคำนวณแล้วหรือยังนะครับก็ถ้าเกิดมีใครทราบก็บอกกันหน่อยแล้วกันว่าระหว่างเรานั่งทำสร้อยขึ้นมา กับเรา เอาเดโบเลการาคา 30,000 เนาะหรือ 29,000 แล้วเนี่ย ระดับ IV เนี่ยไปแลก เปลี่ยน อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากัน นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะแบบ อันนี้ผมก็คุยเผื่อไปแล้วกันว่าแบบบางที คาราจาร์ดอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เราหรือเปล่าในตอนนี้นะครับยังไม่ต้องรีบทำก็ได้เพราะว่าของมันแพง เนาะอาจจะรอก่อนหรือดูท่าทีไปก่อนก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถเก็บตังค์จนสามารถซื้อสร้อยเดโบลิก้าได้เนี่ย ก็ลองเทียบดูแล้วกันว่าระหว่างเดโบลิก้า IV กับทำคาราจาร์ด กับทำทูบัลล่าขึ้น ระดับ V แล้วไปแลกเป็น คาราจาร์ด IV เนี่ย อันไหนมันจะ น่าพึงพอใจมากกว่ากันผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับมันอันไหนมันน่าจะพึงพอใจมากกว่ากัน ก็ เพราะว่าผมไม่แน่ใจผมใช้คำนี้แล้วกันผมไม่แน่ใจว่าอันไหนมันมีมูลค่าที่ดีนะครับในขณะที่ตัวอาวุธเนี่ยผมพอจะทราบอยู่ว่า ถ้าเพื่อนๆลงทุน กับเรื่องของอาวุธ มันจะตีงบอยู่ประมาณ 30,000 ล้านนะครับมันจะใช้งบประมาณเนี่ยอยู่ประมาณ 30,000 ล้าน ซึ่งมันก็ประหยัดกว่าที่จะไปซื้อ อาวุธมานะครับอาวุธพวกนี้ ยกตัวอย่างดวงดาวรัตติกาลอย่างเงี้ย เนาะ ตอนนี้ ร่วงนะครับเห็นไหม ราคาร่วง ราคาหล่นหมดจากตอนแรกโอ้โหหลักแบบหลายแสนเลยนะ หลายตังค์อ่ะใช้ว่าหลายตังค์ตอนนี้ร่วงหมดนะครับ แต่ถามว่าร่วงมาขนาดนี้ ไอ้ทูบัลล่ายังถูกกว่านะครับ ไอ้ทูบัลล่าทำอ่ะยังถูกกว่าโอกาสทำยังถูกกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องอย่าเพิ่งใช้หินคอนตั้งแต่แรกนะครับอย่าใช้เลยหินคอนเนี่ยช่วงแรกอ่ะอย่าเพิ่งใช้ปล่อยมันไปก่อน เนาะปล่อยมันไปก่อนเพราะว่า ไปเอาการันตีช่วงหลังๆนะครับ ช่วงแรกๆปล่อยไปเราเน้นเสียเงินเรื่องกับ ค่าซ่อมดีกว่า เรามาเสียเงินกับค่าซ่อมแล้ว พอช่วงที่มันขึ้นไปสูงแล้วอะครับ เราอะค่อยพามันไป ใช้หินคอนเนาะอย่างอันเนี้ยมันก็ขั้น6ใช่ไหมขั้น6เราตีติดแน่นอนแหละยังไงเราก็ต้องตีติดก็จะเป็นขั้น7นะครับ เราเอาการันตีมันจะได้ขั้น8ทีนี้คำถามคือคุณตั้งแต่ขั้น8คุณจะใช้หินคอนไหมหรือคุณจะไปใช้หินคอนขั้น9ก็อยู่ที่ตัวคุณเลือกนะแต่ถ้า ไอตัวหินซ่อมคุณเยอะคุณสามารถใช้สูตรตีสดได้เลยนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะแล้วพอขึ้นขั้น9อ่ะ พอขึ้นขั้น9แล้วเพื่อนๆค่อยหยิบหินคอนมาใช้ก็ได้นะครับ ผมอาจจะเชียร์แบบอย่างนี้นะแต่ว่า พูดในมุมของคนที่มัน ดวงไม่ค่อยดีอ่ะบางทีสูตรอย่างนี้อาจจะง่ายกว่าประหยัดกว่า นะครับ มันอาจจะง่ายกว่าประหยัดกว่าก็ต้องลองคำนวณค่าซ่อมดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าไอตัวข้อมูลที่ผมมีอ่ะมันเป็นข้อมูลของการ กดหินคอน นะครับมันเป็นข้อมูลของการกดหินคอนแล้วก็ แบบกดการันตีอ่ะใช้คำว่ากดแบบการันตีเลย เนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไประดับ9นะครับ9ไป10เนี่ย แล้วใช้หินคอนเนาะ9ไป10ใช้หินคอนเนี่ย ยังไงก็ใช้เงินอยู่ประมาณ10,000 ล้านอยู่ดีนะครับ 10,000 ล้านอยู่ดี ซึ่งระหว่างทางเพื่อนๆต้องซ่อมกี่ครั้งอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้แต่ก็ มันก็จะทวีเงินขึ้นอ่ะ โดยหลักแล้วเงินมันก็จะไล่ๆกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ ผมน่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็คือมาแชร์นะครับมาแนะนำแล้วกันสำหรับ ท่านไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับแล้วก็เตรียมแผนที่จะทำอยู่ว่ามันทำยังไงมันต้องยังไงบ้างหลักๆเลย1ก็คือต้องเป็นตัวละคร ที่จบซีซั่นแล้วนะครับตัวละครที่จบซีซั่นแล้วเป็นตัวละครที่มีหมวกปริญญา แล้วก็มีอาวุธทูบัลล่านะครับมีอาวุธอุปกรณ์ทูบัลล่าอยู่ในตัวนะหลักๆก็อาวุธนั่นแหละ มีของทูบัลล่าอยู่ในตัวแล้วก็ไปคุยกับผู้ค้านะครับจะมี quest ให้เราทำจากนั้นเราก็ทำ quest มารับของมาพอรับของมาเสร็จเราก็แค่กดไอเทมตัวนั้นเปลี่ยนไอเทมจากทูบัลล่าให้กลายเป็นจากทูบัลล่า V ให้กลายเป็นทูบัลล่า VI เท่านั้นเองนะครับประดับก็เช่นกัน ในส่วนของประดับใช้ลุ่งสางในการตีขึ้นขั้นต่อไปในขณะที่ อาวุธทูบัลล่าจะใช้หินที่ชื่อว่าหินดำเวทมนต์ควบแน่น หินดำเวทมนต์ควบแน่นนะครับได้มาจากการใช้ชิ้นส่วนผลึกดำแหลมคมแล้วก็หินดำนำมาหลอมรวมกันก็จะได้เป็นไอเทมหินดำเวทมนต์ควบแน่น ถ้าต้องการหลอมทีละมากๆต้องมีไอเทมที่ชื่อว่าหินแปรรูป ใส่ไว้ในตัวเพื่อจะทำหลอมหินดำเวทมนต์ควบแน่นปริมาณมากนะครับหลังจากผมตีบวกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้มาเรียบร้อยนะครับกับค้อน ทูบัลล่า X นะ ความสามารถเนี่ยมัน 132 141 นะครับ ถ้าไปเทียบกับ ปลุกพลังค้อน ดวงดาวรัตติกาล ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น 131 142 ก็พอๆกันนะครับ ก็คือกันเลย เห็นไหมแต่ว่าอันนี้มัน2ไง มันจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ความเสียหายทุกเผ่า10ความเสียหายเพิ่มเติม18ในขณะที่อันเนี้ย ทุกเผ่าอยู่ที่10แต่ว่า ตี monster จะอยู่ที่25นะฮะ ส่วนอันเนี้ย monster มันอยู่แค่18ถ้าเราไปทำเป็น ดวงดาวรัตติกาลจะคุ้มกว่านะมันจะคุ้มกว่านะครับ ก็ คุยเลยนะครับพอเราทำเสร็จแล้วเนาะก็มาคุยชึบ กดสนทนาครับแล้วก็ส่งมอบค้อนยักษ์ทูบัลล่าให้ ทีนี้พอส่งแล้วเขาจะให้เราเลือกระหว่างอาวุธหลัก อาวุธปลุกพลัง หรือ อาวุธเสริมนะครับก็เพื่อนๆขาดอันไหนเพื่อนๆเอาอันนั้นนะต้องการชิ้นไหนหยิบชิ้นนั้นนะอย่างของผมเนี่ยผมต้องการปลุกพลัง นะครับผมก็จะหยิบปลุกพลังส่วนถ้าใครขาดดวงดาวขาด รัตติกาลอะไรก็ว่ากันไปนะแต่ผมขาดไอ้ตัวนี้นะครับผมก็จะหยิบตัวนี้มา ชึบ ก็เป็นกล่องปลุกพลังเรียบร้อยนะครับมีอะไรคุยไหมไม่มีแล้ว ก็จบเท่านี้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นเนาะถือว่าเสร็จสิ้นกล่อง อาวุธปลุกพลังกดแล้วเราก็จะได้อาวุธปลุกพลังตามอาชีพที่เราเล่น นะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆ จะเอาไปทำเป็นอาวุธราชันเพื่อนๆเอาอาชีพไหนไปทำ แม้ว่าเพื่อนๆจะใช้อาวุธของ ชิ้นอื่นๆนะอย่างเช่นผม กดตอนนี้ได้ Scholar มาแล้วผมเอา Guardian ไปทำเวลา Guardian มันไปคุยเนี่ยมันก็จะได้เป็นอาวุธของ Guardian นะครับจะไม่ใช่เป็นอาวุธของ Scholar นะสำหรับการทำอาวุธราชันอันนี้ก็พึงระวังกันไว้ด้วย เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ลองทำกันดูได้นะฮะ ถ้าถามผมว่าผมเสียหายไปเท่าไหร่ ถ้าถามผมนะผมเสียหายไปเท่าไหร่ต้องบอกว่าผมใช้สูตรก็คือตีบวก โดยไปเน้นการันตีนะครับตีบวกโดยที่ไม่ใช้เฟลเนาะไม่ใช่คอนนะครับไปเน้นการันตี ผมซ่อมไปทั้งหมด3ครั้งพอดีว่าตอน6ไป7เนี่ยก็6ไป7 7ไป8นะครับ ไอ้7ไป8เนี่ยมัน one shot มันโชคดีตรงที่มันได้ one shot จากนั้นไอ้8ไป9เนี่ยผม เขาเรียกว่าใจไม่แข็งต้องใช้คำนี้ว่าใจไม่แข็งพอก็เลย ใช้เฟลนะครับก็ลงทุนใช้เฟล ใช้เงินไปร่วมๆประมาณ 8,000 ล้านนะครับ ประมาณ 8,000 ล้าน ขายตัวไอเทมตัวนี้นะครับหินทองแท่งเนี่ยที่ไปตีบอสมาขายเกือบหมดนะครับขายเกือบหมดนะ ขายเกือบหมด แล้วก็ใช้เงินเก็บในคลังนะครับหมดแล้วเห็นไหมเงินจะถอนมาตอนนี้เงินจริงๆเหลืออยู่แค่นี้แล้วนะครับ50 ล้านนี่คือเงินหมดแล้ว เนาะนี่คือเงินหมดละก็ ถ้านับรวมสะเก็ดความทรงจำด้วยเนี่ยก็น่าจะตกประมาณ13,000ได้นะครับเดานะอันนี้เดาๆแบบไม่ได้คำนวณเป๊ะๆนะครับก็น่าจะตกประมาณ 13,000ได้สำหรับการทำอาวุธ V ตัวนี้นะก็คุ้มถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเพราะว่าใช้งบน้อยนะครับแต่มันจะน้อยเนี่ยมันน้อยก็ต่อเมื่อคุณ ตีบวกแบบไม่ใช่ครอนนะครับช่วงแรกๆอ่ะ6 7อย่างเงี้ย6 7 8อย่างเงี้ยไม่ใช่ครอนแล้ว8ไป9จะใช้ครอนก็ได้หรือ ใจแข็งหน่อยก็ไปใช้ครอนตอน9ก็ได้นะครับแต่ว่าระหว่างทางมันจะเหนื่อยตรงที่ไอ้ค่านี้มันซ่อมเยอะ นะเพราะว่าซ่อมทีเนี่ยมัน1ชิ้นอ่ะ1ชิ้นตอน1อ่ะมันก็กดซ่อมเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับ ก็ แล้วแต่สูตรแล้วกันแต่อันนี้คือสูตรผมเนาะผมใช้แบบนี้แล้วมันโชคดีตรงที่7ไป8มัน one shot นะครับมันติดเลย ก็เลยสบายหน่อยเนาะส่วนเฟลถ้าบางคนอาจจะแบบเฟลพี่ใช้เท่าไหร่อะไรยังไง ผมกดไปเรื่อยเลยอ่ะ6ช่วง6ไป7เนี่ยผมกดอยู่ที่ ตั้งแต่4อ่ะ ผมกดตั้งแต่4เฟลอ่ะ เนี่ยมันเป็น4เฟลนี้นะครับเพราะว่าเราได้มาผมก็กดตีขึ้นไปเลย กดไปเรื่อยๆแต่จริงๆเพื่อนๆจะใช้แบบสักหลักไอ้นี่ก็ได้นะ ใช้สัก30แล้วก็ตีขึ้นไปเรื่อยๆไม่เกิน100ไม่เกิน100ประมาณเนี้ยอยู่80ก็ได้80แล้วก็พอ หลังจาก80เสร็จแล้วนะครับหลังจาก80เสร็จแล้วก็จะมีตี7ไป8 7ไป8เนี่ยก็ประมาณ80อัพ ไม่เกิน120ไม่เกิน120นะฮะ พอ8ไป9ก็อยู่ในเรทเดียวกันก็คือ100จนถึง150 100 150ก็ตีแกว่งอยู่เงี้ย แล้วจาก9ไป จาก9ไป10จาก9ไป10ก็120ไม่เกิน160ผมล็อกไว้แค่นี้นะอันนี้คือล็อกไว้แค่นี้ถ้าเกินก็เก็บเฟลเกินก็เก็บเฟล ประมาณนี้นะครับไม่ได้อัดไว้ให้ดูเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วกันก็เผื่อเป็นแนวทางแต่ว่า อันนี้คือ มันดวงด้วยนะต้องคุยก่อนว่าอันนี้มันดวงด้วยนะครับโอเคยังไงก็ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย